โรงพยาบาลหลอนชางงี โรงพยาบาลแห่งนี้ตั้งอยู่ในประเทศสิงคโปร์ ถูกสร้างขึ้นในปีค.ศ. 1935 หลังจากนั้นได้ถูกใช้เป็นค่ายกักกันของทหารญี่ปุ่น ที่บุกรุกเข้ามาอยู่อาศัยในประเทศ ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นได้ใช้สถานที่แห่งนี้ในการทรมานนักโทษ ทำให้มีผู้เสียชีวิตในที่แห่งนี้จำนวนมาก ซึ่งมีหลายคนเชื่อว่า ในโรงพยาบาลแห่งนี้ มีห้องขังเดี่ยวหน้าต่างสูง และมีโซ่ขนาดใหญ่แขวนอยู่บนกำแพง ที่ถูกนำมาใช้เป็นห้องทรมาน โดยมีคราบเลือดเก่าของเหยื่อนับร้อยพัน แห้งติดเกรอะกังอยู่ทั่วทุกมุมห้อง อย่างไรก็ตามทางโรงพยาบาลได้ปฏิเสธว่า ไม่มีห้องดังกล่าวอยู่จริง ภายหลังนับตั้งแต่ถูกทอดทิ้งให้รกร้าง โรงพยาบาลแห่งนี้ เริ่มมีเรื่องเล่าลือเกี่ยวกับความสยองขวัญมากมาย ตั้งแต่คนที่อ้างว่า ได้เห็นนางพยาบาลเดินไปมาอยู่ในโรงพยาบาลร้าง บางครั้งวิญญาณของนางพยาบาลเหล่านั้น ก็อุ้มเด็กทารกเอาไว้ด้วย นอกจากนี้ยังมีคลิปที่อ้างว่าถ่ายขึ้นในปีค.ศ. 2017 ที่สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามยังไม่ได้มีการพิสูจน์อย่างชัดเจน ว่าสิ่งที่ปรากฏให้เห็นนั้น เป็นผีจริงหรือเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมา นอกจากนี้ยังเชื่อกันว่าในเขตของโรงพยาบาล มีบังเกอร์ขนาดใหญ่ใต้ดิน ที่ถูกใช้ในการทหารที่ยังมีวิญญาณจำนวนมากวนเวียนอยู่ รวมไปถึงคำบอกเล่าของคนที่อาศัยอยู่ในฝั่งตรงข้าม ซึ่งมักจะเห็นวิญญาณในโรงพยาบาลหลายต่อหลายครั้ง กระทั่งทำให้โรงพยาบาลนี้ กลายมาเป็นหนึ่งในสถานที่ผีสิง ที่ชาวสิงคโปร์ยอมรับว่ามีผีดุมากที่สุดของประเทศ